นี่ครับลักษณะ นี่แหละครับลักษณะไก่ที่เราเกี่ยวตะขอเสร็จแล้วนะเราก็จะเอา ไอตัวสมุนไพรตัวนี้ครับโปะ นี่แหละครับโปะเข้าไปไปประมาณนี้ครับผมนะครับแล้วก็ ทำการปิดฝาถังได้เลยนะครับก็จะใช้เวลาอบประมาณอยู่ที่ประมาณชั่วโมงเศษๆปิดแล้ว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 โอเค ครับสุกแล้วนะครับผมเป็นตัวนะครับสุกแล้วครับผม ก็เตรียมขายได้เลยนะครับตอนนี้ก็มาผ่าชำแหละเป็นครึ่งตัวก็จะขายกันอยู่ที่ตัวละสองร้อยนะครับครึ่งตัวหนึ่งร้อยนะครับชิ้นอกหกสิบบาทนะครับสะโพกสี่สิบห้า ปีกจะขายอยู่ที่ไม้ละสามสิบห้า สามไม้ร้อยครับผมนะครับมีข้าวเหนียวด้วยนะครับสิบบาท ครับสวัสดีครับนะครับผมวันนี้ Phuket Lifeก็ มาขายไก่เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เราจะอบไก่กัน อันนี้พาตัวมา ผ่าน่องผ่าปีกนะครับ ตอนนี้ก็กรอบไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว อันนี้เป็นสมุนไพร เดี๋ยวจะ ทำการอบตัวนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา นี่เราก็มาล่วงหน้าเพราะว่าต้องมา อบ มันต้องใช้เวลานาน เพราะว่าตัวนี้ก็ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงเศษๆนะครับ ในการอบ นี่พูดหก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  วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาดู การอบนะครับ เพราะว่า จากที่ได้หลายคลิปที่ทำมาก็ ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับว่า อบอย่างไรนะครับประมาณไหนอย่างไรนะครับวันนี้เรา จะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองยี่สิบกว่านาทีนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นตะขอตัวเอสนะครับตัวเอสที่จะมาเกี่ยว ไก่ที่จะห้อยลงไปในถัง ถังอบ ครับไก่เป็นตัวเลยครับเห็นไหมครับ ก็ต้องการขัดปีก ก็จะแต่งให้สวยงาม ก็ตะขอ ตัวเอสนะครับเกี่ยวไปบริเวณใต้ปีกนะครับ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ เกี่ยวเข้าไป ก็มาจัดแต่งครับ เสร็จแล้วเราก็นำ สมุนไพร ห่อลงไป นี่ครับลักษณะ นี่แหละครับลักษณะไก่ที่เราเกี่ยวตะขอเสร็จแล้วนะเราก็จะเอาไอตัวสมุนไพรตัวนี้ครับโปะ โปะเข้าไป แบบนี้ ผมไม่ต้องมากมายเอาพอแค่สวยงาม สมุนไพรก็เป็นสมุนไพรไทยทั่วไปนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครที่มีสูตรดีสูตรเด็ด ก็สามารถทำดัดแปลง เพิ่มเติมกันได้ ครับลักษณะนี้ โปะโปะประมาณนี้ครับเห็นไหมครับเอาแค่พอสวยงาม ก็ทำการลงถังได้เลย ตัวนี้ก็จะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ เอาแค่พอสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่ถังอบ ครับเอาสมุนไพรแปะแปะแปะเข้าไป เพื่อเพิ่มความหอมนะ ทำให้นะไก่อบ น่ากินสมุนไพรจะหอม เป็นเครื่องเทศนะ ทั่วไปที่ใช้กันไม่มีอะไรมากมาย ถ้าลักษณะนี้แล้วนะครับก็จะได้แล้ว นี่แหละครับ ก็ห้อยลักษณะนี้นะในถังนะครับ ก็ ก็ใช้เวลาอบไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณโดยประมาณนะครับแล้วก็ควรใช้ไฟอย่าแรงมากนะครับ ไฟกลางๆนะครับผมแล้วก็ มี เอฟ ซี ถามมาว่าขาไก่ไหม้ก่อนนะครับอันนี้คือการแก้ไขนะครับควรใช้ไฟกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรงเกินนะครับ แล้วก็ ตอนที่เราเอาไก่ลงถังเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งใส่ไฟให้มากครับใส่พอเป็นเชื้อก็พอนะครับพอเราลงไก่เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเติมถ่านลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ อให้อุณหภูมิในเตา นะครับ ร้อนคงที่นะครับพอเราเห็นยอดไฟว่า ยอดไฟ เริ่ม สุกนะครับหมดแล้วก็เริ่มปิดฝาถังได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาต ลงไก่ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ประมาณลักษณะนี้นะครับห้อยลงไป จนเต็มนะครับแล้วก็ส่วนถ่านนะครับถ่าน เห็นไหมถ่านจะประมาณกลางๆครับไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าร้อนเกินไปเรามันจะทำให้ไก่ไหม้ แต่ถ้าเราอบไปแล้วสักพักหนึ่งเราดูถ่านว่า ถ่านอ่อนนะครับเราก็สามารถเติมได้ นะครับแล้วก็หรือว่าถ่านแรงแล้วก็หยิบออกนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆเลยนะครับในการอบนะครับผม นี่เราก็รอให้ไฟติดนะครับให้ถ่านสุกแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝาถังนะครับ ครับนี่แหละครับ ไฟประมาณนี้ครับผมนะครับแล้วก็ ทำการปิดฝาถังได้เลยนะครับก็จะใช้เวลาอบประมาณอยู่ที่ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับเดี๋ยว เราปิดฝาถังนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนสุกนะครับผมว่าเป็นอย่างไรน่ากินขนาดไหนนะครับนี่อบตัวนะครับ ผมจะปิดฝาถังนะครับปิดนะครับผม ปิดแล้ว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 โอเค และส่วนถังนี้นะครับส่วนถังนี้เป็นสะโพกนะครับก็ ทำการเอาตัวเอสเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สมุนไพรแปะๆลงไปที่ตัวสะโพกนะครับแค่นี้ก็ ทำเหมือนขั้นตอนที่เราเอาสมุนไพรแปะตัวนะครับ สะโพกนี่ก็ใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ บอกลบไม่เกินห้านาทีนะครับผมนะครับ นี่ใส่ไฟลงไปนะครับไฟก็เริ่มลุกแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสัก พักหนึ่งนะครับเราก็จะทำการปิดฝาถังนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกที่ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ ขออนุญาตปิดฝาถังก่อนนะครับผมปิดก่อนนะครับ อีก สักพักหนึ่งค่อยมาดูกันว่า สุกแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรน่ากินขนาดไหนนะครับปิดก่อนนะครับ นี่ก็ใช้เป็นสองถังนะครับวันนี้นะครับถังเดียวไม่ทันครับ แบบนี้แหละครับสุกแล้วนะครับผมเป็นตัวนะครับสุกแล้วครับผม ก็เตรียมขายได้เลยนะครับตอนนี้ก็มาผ่าชำแหละเป็นครึ่งตัวแล้วนะครับแล้วก็เป็นชิ้นอกครับผม แล้วก็ตัวสะโพกก็สุกแล้วนะครับตอนนี้รอปีก นะครับที่จะขึ้นมาขายนะครับตอนนี้ก็ เห็นแล้วนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นแล้วน่ากินบ้างไหมครับไก่อบน้ำผึ้งสมุนไพรนะครับ สมุนไพรเหลืองๆกรอบๆหอมๆนะครับเห็นไหมครับสุกกันใหม่ๆเลย ก็จะขายกันอยู่ที่ตัวละสองร้อยนะครับครึ่งตัวหนึ่งร้อยนะครับชิ้นอกหกสิบบาทนะครับสะโพกสี่สิบห้า ปีกจะขายอยู่ที่ไม้ละสามสิบห้า สามไม้ร้อยครับผมนะครับมีข้าวเหนียวด้วยนะครับสิบบาท ครับเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากที่ชมคลิปแล้วนะครับรู้สึกว่าอยากกิน ไก่อบน้ำผึ้งบ้างไหมครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในตลาดนะครับผมก็กำลังอบไก่ขายกันนะครับ อย่างไรแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยที่อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าอยู่ ติดกับห้างนะครับแล้วก็ติด ข้างถนนนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผม เอาละครับอย่างไรแล้วเข้ามาชมแล้วช่วยเป็นกำลังใจให้ Phuket Life ด้วยนะครับโดยการที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ที่อย่าลืมแล้วก็กดกระดิ่ง นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ Phuket Life นะครับต้องขอตัวไปขายไก่ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ